สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update ครั้งนะครับพบกับผมเต้เดี๋ยววันนี้ก็ลองมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย OKX OKX เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี OKX ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด 25% ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
สำหรับล่าสุดนะครับที่เราดูกันไว้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเห็นได้นะครับว่าราคานะครับไม่ลงมาตาม flag ที่เราคาดหวังไว้นะครับอาจจะมีแรงรับนะครับแล้วก็มี divergence ด้วยนะเดี๋ยวจะไปดูในคลิปปัจจุบันอีกครั้งนะครับแต่ว่ารอบล่าสุดนะครับที่เรามองกันไว้ว่าคุณจะลงมาตรงเส้นสีเขียวประหรือว่าเส้นสีแดงนะครับที่เป็น put option นะครับแต่ปรากฏนะครับว่าปัจจุบันกราฟก็ไม่ขึ้นนะครับสรุปว่าขึ้นไปแตะตรงคอนะครับ30,000นะครับแตะปุ๊บลงปั๊บเลยนะครับโอ้โหอันนี้มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะอยากผลักดันราคากลับขึ้นไปนะครับเหมือนที่เราเคยบอกครับว่าเมื่อไหร่ที่เทรนกำลังจะเปลี่ยนนะครับเมื่อนั้นนะครับฝั่ง option ทางใดทางหนึ่งเนี่ยมักจะเป็นไปตามนั้นนะครับก่อนที่จะถูกปิดกดกลับลงมานะครับตามราคาที่เรามองไว้ในรอบสัปดาห์นั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้มันเป็นคิวของ call แล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองไปดูวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับในปัจจุบันของคลิปรอบล่าสุดนะแล้วก็สำหรับ Ethereum นะครับเราก็เห็นว่าตรงนี้นะครับ Real Max Pay นะครับยังทำหน้าที่เป็นแนวรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทุกครั้งที่กดลงมาเนี่ยมีแค่ไส้เท่านั้นเลยนะแต่ว่าปัจจุบันนะครับเราก็ได้มีการตี trend line สีน้ำเงินทิ้งไว้ก่อนนะครับปรากฏว่าราคานะครับก็ไม่พุ่งทะยานนะครับหลุดขึ้นไปเกินกว่านี้ด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยอาจจะต้องพึ่งแล้วนะครับว่าจะ break out หรือเปล่านะครับซึ่งนี่นะครับก็อาจจะเป็น symmetry triangle แบบ consolidate นั่นเองนะครับหรือว่าสะสมกำลังก่อนพุ่งทะยานกลับขึ้นไปนะครับหรือว่าอาจจะเป็น descending triangle นะครับที่จะพุ่งทะยานกลับลงมานะครับเดี๋ยวเราไปลองดูการวิเคราะห์ในรอบสัปดาห์ประกอบกับ option พร้อมๆกันครับก่อนเข้าคลิปปัจจุบันนะครับเราต้องดู sentiment ของฝั่ง CME แล้วก็ฝั่ง Deribit ก่อนนะครับสำหรับ CME รอบนี้นะครับจะอยู่ในช่วงของ 29090 นะครับสำหรับฝั่ง Deribit อยู่ในช่วงของ 29180 นะครับซึ่งแปลว่าราคานะครับถ้าเกิดว่าเกินกว่า 29180 เนี่ยยังไงแล้วแต่นะครับในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังจากวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคมนะครับจะต้องมีแนวโน้มนะครับว่าลงมาปิดต่ำกว่า 29090 อย่างน้อย 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับลองไปดูว่าราคาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับในกราฟปัจจุบันกันเลยรอบแรกนะครับเปิดมาอยู่ที่ 29274 นะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ในช่วงของ 29250 นะครับราคาเคยปรับตัวนะครับต่ำสุดในช่วงของ 28701 นะครับในช่วงของวันจันทร์ช่วงเวลา 5 ทุ่มนั่นเองนะครับซึ่งแปลว่าวิธีการดูนี้ยังคงใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกราฟมีการ rebound กลับขึ้นไปนะครับต้องลองดูว่าในรอบปัจจุบันเนี่ย option มองไปยังไงบ้างนะครับแต่บอกก่อนเลยนะว่ารอบนี้นะครับเริ่มเลือกทางแล้วนะต้องพิจารณา position ให้ดีนะครับแล้วก็รอให้ได้หัวได้ท้ายจริงๆก่อนนะอย่าไปเข้ากลางทางนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับ สำหรับปัจจุบันนะครับในภาพรวมใหญ่ตอนนี้นะครับเราเริ่มเห็นราคานะครับอาจจะเป็นแนวของ falling wedge ก็ได้นะครับหรือว่าลงมาด้านล่างนะครับก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมีวิธีการขึ้นลงนะครับได้ 3 ทางเลยนั่นเองนะครับเริ่มจากวิธีการมองขึ้นอย่างแรกก่อนนะครับก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับก็คือจุดตรงนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะเป็น low ที่ต่ำสุดแล้วก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกราฟของราคาและ pattern ที่เราอ้างอิงเนี่ยนอกจากว่าจากการวิเคราะห์ PA แล้วนะครับ เราก็จะวิเคราะห์จากการดู option ประกอบนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับราคาของ option เนี่ยอยู่ในช่วงของ call 29,000นะครับ 29409 นะครับ put option อยู่ในช่วงของ 28824 แล้วก็ real max pay อยู่ในช่วงของ 29,116 นั่นเองนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า call กับ put รอบนี้เป็น 29,000 ทั้งคู่เลยนะครับ ราคาเนี่ยไม่ได้มองผิดนะครับ แต่ว่าเราเอาค่าของ premium ไปบวกกับลบตาม call กับ put นั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเห็นได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาของ call กับ put เนี่ยลงมาประกอบกันนะครับทำให้เห็นได้นะครับว่ากราฟในช่วงของปลายกรกฎานะครับจนถึงต้นสิงหาเนี่ยเริ่มอยู่ในช่วงของการ sideway นะครับแล้วก็บีบกรอบนะครับทางด้านบนและด้านล่างครับแปลว่าจะมีการ spike ราคาอย่างรุนแรงนะครับเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่นั้นเราต้องไปลุ้นพร้อม ๆ กันนะครับกลับมาที่ pattern นะครับเราเห็นแล้วนะครับว่ามีสีฟ้านะครับว่ามองเป็นการลงอาจจะเป็นตรงนี้จบได้เลยนะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปที่ call นะครับแล้วก็ลงมาอาจจะ sideway อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราก็มองภาพ PA ภาพใหญ่เนี่ยเป็น falling wedge ด้วยนะครับอาจจะมา retest นะครับแล้วก็ break out นะครับกลับขึ้นไปนะครับเป็นการขึ้นนะครับแต่ว่าขึ้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มองนะครับว่าจะเป็นการขึ้นแล้วไม่ลงนะครับอาจจะเป็นการหาจุด short รอบใหม่นะครับในรอบที่จะไปเล่นในช่วงของเดือนกันยายนหรือว่าเดือน 9 นะครับตลาดแดงนะอย่าลืมนะอันนี้บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ และก่อนอื่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในการลงของสีฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่าเห็น low ล่าสุดนะครับที่มีความเป็นไส้นะครับค่อนข้างเยอะนะเลยอาจจะ predict นะครับว่าตรงนี้อาจจะจบแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะลงมาลึกกว่านี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าผม predict จาก pattern หรือว่าแท่งเทียนล่าสุดนั่นเองนะครับแต่ส่วนที่น่าสนใจนะครับจะเป็นในส่วนของการมองลงนะครับซึ่งผมกับน้องหมึกเนี่ยก็อาจจะให้น้ำหนักในส่วนของเส้นสีม่วงนะครับแต่ว่าต้องให้กราฟเป็นผู้เฉลยอีกอยู่ดีนะครับก็คืออาจจะมีการขึ้นเหมือนกันนะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำเป็น lower high นะครับหรือว่า high ที่ต่ำลงนะครับเนื่องจากว่าไส้ของวันที่ 2 สิงหาเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นไปแล้วนะครับทำเป็น lower high นั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นการต่ำกว่านะครับถ้าดูเส้นประประกอบเนี่ยก็คือขอให้ต่ำกว่าตรงนี้อย่างไรก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยใช้ call เป็นหลักนะครับเพราะว่ารอบสัปดาห์นี้ call มันลงมาต่ำพอดีนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดูตอนเปิดคลิปนะครับ call 30,000 ตรงนี้ในช่วงของวันที่2เนี่ยมันขึ้นมาพอดีเลยนะแล้วมันก็ลงจริงนะครับก็เลยมองว่าถ้าจะเป็น scenario ของการมองลงเป็นหลักเนี่ยก็มองว่าไม่ควรจะเกินกว่า call ที่พวกเราดูไว้นะครับหรือว่าอาจจะบวกลบนะครับทะลุมาไม่เยอะนะครับไม่เกิน 295 หรือ 297 นะครับแล้วก็ควรจะลงต่อนะเพื่อให้มันเป็นการ confirm trend ครับที่ลงแบบสวยๆเลยนะ หรือว่าจริงๆแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วเนี่ย อาจจะขึ้นไม่ถึงก็ได้นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันไม่ได้ลงลึกขนาดนี้นะ พอดีผมต้องจับให้ดูนะว่ามันสามารถที่จะขึ้นไปติดแนวต้านนะครับ แล้วก็พุ่งทะยานนะครับ ลงไปหาแนวรับด้านล่างได้เลยนะครับ ให้ดูเฉยๆนะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นวิธีนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลักๆของเราเนี่ยอาจจะทำล้อกับ pattern ก่อนนะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยรูปทรงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปปรับกันอีกทีนึงนะ แต่ว่าเนี่ยเป็นการคาดการณ์นะครับ แล้วก็ที่เราเห็นนะปัจจุบันเนี่ยยังเป็น convergence นะครับแล้วก็มี divergence อยู่รอบหนึ่ง ซึ่งวันนั้นนะครับก็จะเป็นช่วงประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ถ้าเห็นได้เนี่ยก็มีการ spike ของราคานะครับกลับขึ้นไปด้านบน กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ติดในส่วนของ PA ที่เป็น falling wedge ด้วยนะครับทำให้เห็นได้นะว่า Bull Divergence เนี่ยค่อนข้างมีผลนะครับ แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะ เท่าที่เราเห็นเนี่ยกราฟช่วงนี้นะครับ ขึ้นสุดลงสุดเลยนะ ก็ต้องวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราเห็น high ตรงนี้เราก็จะพอตัด scenario ได้นะครับ ส่วนการลงมา retest แนวรับนะครับ อาจจะมีการติดของ put option นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเป็น higher low นะครับ หรือว่า low ที่กดลงมาต่ำนะครับ แล้วก็อาจจะเลือกกันสุดท้ายนะครับ ว่าแนวรับสีเขียวที่เราคาดหวังกันไว้ในช่วง 2 เดือนเนี่ย จะลงมาถึงแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าถึงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของการลงเพื่อเป็นการ retest ใน falling wedge ใหญ่นะครับ แล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ก็ลงมาด้านล่างนะครับ และเรานะครับก็ไปดูใน scenario ของการมองลงของพี่สีนะครับในรายการ 2 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ในส่วนของการมอง Ethereum ในช่วงของ 4 ชั่วโมงครับ ตอนนี้นะครับเราก็เห็นได้นะครับว่า ถ้าจะมองเป็นภาพรวมใหญ่นะครับ ถ้าเกิดมองด้านล่างเส้นสีขาวเข้มเนี่ยเป็น channel นะครับที่เคยมองนะ แล้วก็มองด้านบนนะครับ อาจจะมองว่าเป็นสามเหลี่ยม symmetry triangle ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมองเป็น symmetry triangle ที่เป็น consolidate นะครับ หรือจะมองเป็น descending triangle ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น consolidate แบบ symmetry นะครับ ก็คือขึ้นมา retest แล้วก็ไปด้านบนนะครับ ส่วนถ้ามอง real max pain นะครับ เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินด้านบนเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็จะมองเป็นแบบ descending นะครับ ก็คือหลุดลงมาแล้วก็พุ่งลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ต้องดูนะครับว่ามันเข้าใกล้จุดเลือกทางมากๆแล้วนะครับ และปัจจุบันเนี่ยเส้น trend line นะครับก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสามารถทะลุขึ้นมาได้เลยนะ แต่ว่าตรงนี้นะครับมีแนวโน้มนะครับ เพราะว่า option ของรอบนี้นะครับก็ปรับตัวเช่นเดียวกับ Bitcoin ด้วยนะครับสำหรับ call option อยู่ในช่วงของ 1850 หรือ 1860 นะครับแล้วก็ put option อยู่ในช่วงของ 1,800 หรือ 1793 นะครับสำหรับ real max pain อยู่ในช่วงของ 1826 นะครับแล้วเราก็จะเห็นได้นะครับว่า เช่นเดียวกันนะใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับตั้งแต่ 4 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเห็นได้นะครับว่ามี bullish divergence นะครับแล้วก็ผลักดันราคานะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับโดน trend line นะครับด้านบนที่เราดูกันไว้ในสัปดาห์ก่อนเนี่ยกดอยู่นั่นเองนะครับก็ต้องไปรอรุ้นกันอีกครั้งนะครับว่ารอบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็น symmetry เนี่ยก็มองเป็นสามเหลี่ยมใหญ่นะครับก็อาจจะเป็น consolidate แบบ symmetry triangle ที่ rebound กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงมา retest แล้วก็พุ่งทะยานกลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดมองเป็นด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับเราก็จะมองได้นะครับว่าเป็น descending triangle นะครับ แต่สิ่งที่น่าจับตามองจริงของเรานะครับก็คือภาพนี้ครับเพราะว่าตีไว้ตั้งแต่มิถุนาแล้วนะครับแล้วก็มองไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าลงมาปิด gap ตรงนี้นะครับ gap ช่วงนี้ของมิถุนายนนะครับของ Ethereum นะครับเห็นชัดเจนมากเลยนะถ้าเกิดว่าลงมาตรงนี้นะครับไม่หลุดนะครับมีแนวโน้มนะครับว่าจะ rebound กลับขึ้นไปอย่างรุนแรงได้นะครับอันนี้มองเลยนะครับว่าเป็น inverted head and shoulder นะครับถ้าเกิดว่ายังไงนะครับบาปบุญมีนะครับก็ช่วยส่งผลให้ลูกช้างนะครับสามารถทำนายทายทักนะครับถูกได้ด้วยนะครับ <laughs> อย่างว่านะครับก็ถึงแม้ว่าเวลาคิดวิเคราะห์นะครับใช้สตินะครับแต่ว่าเวลาบอกนะครับเดี๋ยวจะหาว่าชี้ชวนการลงทุนนะครับก็ต้องให้มันดูผสมจกๆนิดนึงนะ <laughs> ครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะแต่ว่าตรงนี้นะครับมองไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่เดือน6นะครับมองว่าถ้าเกิดว่าลงมาแล้วติด gap ปิดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะประคองตัวนะครับอาจจะเป็นภาพที่คล้ายๆกันนะครับที่เป็นไส้นะครับลงมานะครับหลังจากนั้นนะครับพุ่งทะยานกลับขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับโอ้เส้นสีเหลืองนี่ผมมองว่ามีแนวโน้มนะอาจจะออกมาเป็นภาพโคลนเดียวกันกับตรงนี้นะครับหลังจากลงมาปิด gap แล้วเนี่ยทิ้งไส้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ทำเป็นไส้ที่สูงขึ้นนะครับหรือว่าเป็น higher low นั่นเองครับ low ที่ยกสูงขึ้นนะอันนี้ผมมองว่ามีแนวโน้มนะครับแล้วก็ต้องลองไปลุ้นกันนะครับเพราะว่าตรงนี้ใกล้มากๆแล้วนะประมาณ 1775 นั่นเองครับ สำหรับล่าสุดนะครับ option block ที่เราจะต้องมาดูกันนะครับในช่วงของวันที่ 11นะครับก็จะมีอยู่ในช่วงของ 28,000 ด้วยนะครับแล้วก็ 29,000นะปัจจุบันนะครับจะมองให้น้ำหนักในช่วงของ 28,000นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเริ่มดูใน put sell ที่มี volume มากด้วยนะครับแต่ในช่วงของ 26,500นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของ 27,000 ก็ยังให้น้ำหนักมากกว่านี้นะครับแต่ว่า 26,000เนี่ยเราเคยวิเคราะห์ไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่า break down ลงมานะครับมีแนวโน้มว่าจะทะลุจาก 28,000 และไม่สามารถยืนเหนือ 275 ได้เนี่ย 26,500 เนี่ยต้องเจอแน่ๆนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นทางผ่านได้เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคานะครับต้องยอมรับว่าก็ไม่ยอมให้หลุดต่ำกว่า 30,000 เลยนะครับ ต่อให้ลงมาทะลุนะครับ แตะอยู่ 29 ปลายๆหรือ 28 นิดๆนะครับ ก็คือพยายามมีแรงซื้อนะครับกลับเข้ามาตลอดเลยนะทำให้เราครับต้องเห็นสามเหลี่ยมเลือกทาง หรือว่าเป็น put กับ call option นะครับที่บีบเข้ามาจากที่กว้างมากๆนะครับ บีบเข้ามาเนี่ยใกล้เลือกทางมากๆแล้วนะครับ ก็คือตลาดเนี่ยไม่ยอมกันทั้ง put ทั้ง sell เลยนะครับ ก็เลยต้องมาดูในความเป็นจริงกันในรอบสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ เพราะว่าเราสามารถพิจิตในหลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าทางที่ถูกต้องนะครับก็มีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ เพราะว่าตลาดก็เป็นผู้เฉลยอยู่ดีนะครับ สำหรับ put sell นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะใช้อยู่ในช่วงของ 28,000นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับว่าถ้าหลุดจากตรงนี้เนี่ยจะมีแนวโน้มอย่างไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะรอบนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแกว่งนะครับ แต่ผมมองว่า Ethereum มีแนวโน้มว่าจะดูง่ายกว่านะครับ แล้วก็มี gap ของ CME ไว้ให้ดูด้วยนะ แล้วก็ยังไปไม่ถึงนะครับ ก็ลองดูกันไปก่อนนะ ในส่วนของ Ethereum นะครับเราก็ยังใช้ตัวเลขเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือ 1750 นะครับ ซึ่งก็คิดว่ารอบนี้นะครับ Put Sell นะครับ มีทั้ง 2 ช่วงติดติดกันเลยนะ มีแนวโน้มว่าจะลงมาไม่ถึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเยอะอย่างนี้นี่อาจจะเปิดหลอกได้นะ แต่ว่า ต่ำกว่า 1,800 เนี่ยได้เห็นแน่ ๆ อยู่แล้วนะ เพราะว่าล่าสุดวันนี้ที่อัดคลิปเนี่ยก็ 1,800 นะครับ ลงมาถึงแล้วนะ ต้องลองดูนะครับว่ารอบนี้เนี่ย rebound ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดดู Bitcoin กับ Ethereum ทรงแล้วเนี่ยไม่ทำ high ใหม่ได้เนี่ยจาก high ล่าสุดนะครับ กดกลับลงมาเนี่ยผมมองว่าแนวโน้มที่จะลงมาเจอด้านล่างเนี่ยมีสูงนะ และสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีข่าวของ CPI Core CPI แล้วก็ Core PPI นะครับจะตัวเลขเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับสำหรับอย่างแรกนะครับที่เป็น CPI นะครับก็จะเจอในวันพฤหัสและก็วันศุกร์ติดๆกันเลยนะครับช่วงเวลาก็ประมาณ 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเริ่มมีการพูดแล้วก็บรรยายประกาศตัวเลขนะครับสำหรับรอบแรกนะครับ CPI นะครับเรามองว่ามีการ forecast ที่ต่ำลง 0.1 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีผลทำให้ดอลลาร์นะครับอาจจะถูกกดตัวลงมาชั่วคราวนะครับทำให้สินทรัพย์เสี่ยงหรือว่า Bitcoin เนี่ยสามารถ rebound ขึ้นไปได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนตัวเลขของตลาดเนี่ยไปมากนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันในส่วนของ PPI นะครับที่จะประกาศในวันศุกร์นะครับซึ่งในส่วนของ PPI นะครับจาก 0.1 เนี่ย forecast กลับขึ้นมาเป็น 0.2 ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยให้ความสำคัญมากกว่านะครับซึ่งเวลาที่มีประกาศ actual นะครับจากการ forecast ที่เป็น previous เนี่ย มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะมีผลทำให้ความต้องการของเงินดอลลาร์เนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็สูงมากขึ้นนะครับทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยถูกกดตัวลงโดยปริยายนั่นเองครับทำให้การ previous ที่เป็น 0.1 และ forecast 0.2 เนี่ยถ้า actual ออกมาจริงเป็น 0.2 เนี่ยก็แปลว่าเพิ่มขึ้นถูกไหมครับทำให้ดอลลาร์นะครับจากที่โดนกดนะครับในช่วงของวันพฤหัสเนี่ยอาจจะ rebound ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเรานั่นเองนะครับที่จะต้องลงไปด้านล่างนะครับ เศร้าจริงๆนะครับ แต่ว่าทุกอย่างนะครับก็เป็นไปตามคาดการณ์นะแล้วก็เราก็หา put option block นะครับไว้ด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะ ว่าไปแนวรับตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็จะได้ควบคุมความเสี่ยงของ position ของเราด้วยนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันนะครับ ต้องบอกเลยว่าครั้งที่แล้วนะครับไอตัว 30,000เนี่ยมันขึ้นไปที่ประมาณ 29950 นะครับในส่วนของการวิเคราะห์โดยรูปภาพนี้นะครับแล้วมันก็ขึ้นไปถึง 30,050 นะครับโอ้โห ก็ถือว่าผมมองว่าอันนี้ใช้ได้นะ ถ้าบวกลบ100จุดกับการเล่น Bitcoin ตัวละ 30,000 เนี่ยผมมองว่า โอเคนะถือว่าดีเลยนะเรามาดูรอบนี้นะครับว่าจะวิเคราะห์เป็นอย่างไรบ้างนะยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะซึ่งผมคิดว่าเนี่ยอันนี้ใช้ได้นะ เพราะว่า high ของสัปดาห์นี้นะครับในการวิเคราะห์ในผลสรุปเนี่ยอยู่ในช่วงของ 29850 นะครับทำให้เราเห็นได้นะครับว่าแม้ว่าจะยังคงสูงอยู่นะครับเฉียดเฉียด 30,000 แต่ก็น้อยกว่าของสัปดาห์ที่แล้วถูกไหมครับ แปลว่า lower high เนี่ยมีอยู่นะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ไล่ตั้งแต่ retracement นะครับสำหรับ 4 week นะครับใช้ได้ผลนะแล้วก็ไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่ 29,700 นะครับ 29,500 29,300 นะครับจนถึงล่าสุดนะครับที่เราจะต้องมาวิเคราะห์จริงๆแล้วนะว่าแนวรับจริงๆเนี่ยมันรับกันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมไล่จากอันโหดร้ายสุดนะครับที่เห็นได้นะครับว่าสัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ 27,500 นะครับ 28,300 28,500 นะครับจนถึง 28,800 หรือ 29,000 นั่นเองนะซึ่งก็เลยมองนะครับว่ามีแนวโน้มนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับกับตัวเลขนี้นะครับและแม้ว่า Option Block นะครับจะมีเพียงแค่ 28,000 นะครับแต่ก็เราเห็นอยู่นะครับว่ารอบนี้นะครับ 26,500 นะครับเราต้องเริ่มมาวิเคราะห์แล้วนะครับเวลาที่มันจะลงจริงเนี่ยบางครั้งมันลงจนไม่มีบล็อกให้เห็นนะครับถ้าเอามาบวกกันหาร2เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของ 27,000 ได้นะครับตรงนี้นะน้องมือเขาฝากมานะครับก็จะเป็นวิธีการดูสำหรับคนที่เล่น Option กับ Option Block ในทุกๆสัปดาห์ในการวิเคราะห์การเทรดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรานะครับและยังไงพบกับผมเต้ในรายการคริปโตอัปเดตได้อีกครั้งนะครับเราพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้า RSI ตรงนี้ไม่เกิน50พี่ว่าเดี๋ยวลงต่อ
อ่ะ
ถ้าขึ้นไปยืนไม่ได้
มันจะลงได้ท่าไหนอะ
ก็นี่ไงขึ้นมาติดตรงนี้แล้วไม่มีแรงก็โดนกด
อ่ะงั้นขอดู งั้นขอดู2 ชั่วโมงเลยเพราะว่า2 ชั่วโมงเป็นตัวผลักดันขึ้นไป
แปลว่าตอนนี้มันต้องมีแผน2อันก็คือเป็นแผน ว่า
มันจะเป็นแผน short ค่ะเพราะว่ามันจะขึ้นไปติด Hidden Bear
พี่ชอบแผนแดงมากกว่า
ก็เห็นด้วย
เคลียร์ RSI ให้มันชัดๆหน่อยด้วยตอนนี้คือมันแบบมั่ว ตุ้มเปะไปหมดเลย
กลัววันเนี้ยมันจะระเบิดขึ้นไปมากเลยประเด็นไปวัดระเบิดขึ้นไปมาแล้วด้วยนะระเบิดขึ้นไปประมาณ32,000
เดือนหน้ามันต้องลงไม่ใช่เหรอ
เราจะให้มันขึ้นเพื่อเราจะ short เดือนนี้ไง
อ๋ออย่างงี้เอง
พอรู้ว่าเดือนหน้ามันลงใช่เราคือคิดไปแล้วว่าเดือนเนี้ยมันจะ rebound ก่อนแล้วทีเนี้ยก็จะไป short กรกฎากับสิงหาจะเป็นอย่างนี้ จะลงมาตึ๊ดตึ๊ดแล้วทีนี้กลางเดือนใช่ไหมเราได้ของอีกรอบหนึ่งเราจะไปขึ้นไปขายครั้งสุดท้ายแถวเดือนกรกฎา จากสิงหาเนี่ยเราได้ไปขึ้นไปขายราคาเดิมแถวกรกฎา
อ๋อแปลว่า
แล้วกรกฎาแล้วสิงหาจะลงมาหาตรงช่วงสิงหากันยาใช่ไหมจะลง timing รู้สึกจะวันที่3ที่4นี่นะคะ
แต่ถ้า mindset แบบนี้แปลว่า rebound ที่มันขึ้นไปเนี่ยต่อให้มันเป็น
ก็ลง
falling wedge จริงๆอ่ะเป็นการขึ้นเพื่อลงนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เรากำลังจะดูว่ามันจะขึ้นจริงๆแล้วหรือยังก่อนขึ้นจริงๆหมายถึงว่าขึ้นจาก
ใช่ค่ะ
pattern นี้นะไม่ได้หมายถึงว่าตลาดจะพาขึ้น
ใช่ใช่เอาแค่ขึ้นแค่นั้นพอ
ถูกไหม อ่ะงั้นเอาคร่าวๆก่อนว่าอันเนี้ยชอบไหม
เข้าๆคือขึ้นได้แค่30,000นะ สิ่งที่รู้ตอนเนี้ยอาทิตย์เนี้ยวีคเนี้ย ได้ไหมคะหมายถึงได้เล่นไหม
ได้ดิ ได้ดูได้ไหมล่ะดูเล่นมุกได้อยู่นะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเฮ้ยดิเฮ้ย
ไม่หมายถึงว่าได้อะได้เล่นไหม
อ๋อได้แต่ว่าจานปิดไปแล้วนะ
บิตคอยต้องเป็นทรงม่วงนะถ้าอย่างไง อาจจะยังไม่ถึงส้มเพราะว่าส้มรอปลายเดือน
ส้มนี่อาจจะยังไม่ใช่ ส้มไม่ได้ไปต่อนะตอนนี้มัน
อืม
ส้มไม่ได้ไปต่อจริงๆตอนนี้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เพราะมันติดแดงติดแดง put option อยู่
อ๋อ
<laughs> เออต้องอย่างนี้ โอ้ สุดยอดเลย นี่มันเข้มจริงๆ ข่าวบ้านข่าวเมืองก็ต้องมา
สรุปช่องปิว
เออ สรุปช่องปิว เอ้ย เดี๋ยวดิโห อะไรเนี่ย พูดถึงเส้นเอง ฮัลโหล พูดถึงซี่
งั้นไปเล่น ETH ง่ายดีง่ายกว่างั้น
ดู ethereum ดีกว่าอ๋อ อันเนี้ยก็ ethereum ก็คือตามติดกรอบอยู่นี่ไง ถ้าติดนี่ก็ลงจริงนะเนี่ย ติดแล้วก็ลง อันนี้คือตีไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่ามันจะเข้ามุมแล้วไง เข้ามุมเนี่ยมันต้องเลือกแล้ว ลงขึ้นหรือว่าแบบลงแล้วดีดอะไรเงี้ย
ลงมาหาพุทธเลยถ้าอย่างนั้น
อ๋อ put ก็ไม่ไกลมาก ได้อยู่
จบเลย
รอบนี้ put ขึ้นมาพอดี
แล้วก็
ค่อย rebound ถ้าอย่างนี้เป็น fake out
งั้นต้องมองบิตคอยลงก่อนแล้วค่อยขึ้น
ได้อยู่
เล่นได้นะเห็นจุด stop
ได้ อันนี้ได้ เออ อันนี้อย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ยค่อยเล่น
อืม
แล้วก็บวกลบไป 5% อย่างเงี้ย เล่นได้ เออ อย่างเงี้ย